สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อพรชัยครับ
คุณพรชัยพอจะทราบไหมคะว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
อยู่โรงพยาบาล
วันนี้วันอะไร วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร และเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าห้าสอง ประมาณ ห้าโมงเย็นครับ
ถูกต้องค่ะ คุณคุยกับใครอยู่คะ
พยาบาลครับ
ใช่ค่ะ คำถามที่ผ่านมาเป็นการตรวจการรับรู้ถึงวันเวลาสถานที่และบุคคลนะคะ พยาบาลขอตรวจและสอบถามอาการเพิ่มเติมเพื่อจะได้ให้การรักษาที่เหมาะสมนะคะ คุณรู้สึกผะอืดผะอมอยากคลื่นไส้อาเจียนบ้างไหมคะ
นิดหน่อยครับ แต่ไม่ถึงกับอาเจียน
คุณรู้สึกปวดหัวมึนหัวหรือว่าเหมือนมีอะไรมารัดรอบศีรษะไหมคะ
ไม่มีครับ
ตอนนี้คุณรู้สึกวิตกกังวลไหมคะ
ก็ รู้สึกบ้างครับ แต่ไม่ค่อยสบายใจมากกว่า
ค่ะ คุณได้ยินเสียงอะไรที่คนอื่นไม่ได้ยินหรือเปล่าคะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันไกลๆครับ แต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน
เสียงที่คุณได้ยินนั้นคุณเห็นคนพูดคุยกันจริงๆหรือเปล่าคะ
ไม่เห็นครับ ได้ยินแต่เสียง
เสียงนั้นรบกวนคุณมากแค่ไหนคะ
ไม่รบกวนครับ แต่รู้สึกรำคาญมากกว่า
คุณเห็นภาพอะไรที่คนอื่นมองไม่เห็นบ้างไหมคะ
ไม่เห็นนะครับ แต่รู้สึกแสงมันจะจ้าๆกว่าเดิม
คุณรู้สึกเหมือนมีแมงไต่หรือชอนไชตามผิวหนังคุณบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
คุณช่วยยกแขนยื่นมาข้างหน้าอย่างนี้ด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ มือชื้นๆนะคะ คุณอยากถามอะไรหรืออยากบอกอาการเพิ่มเติมกับพยาบาลไหมคะ
ไม่มีครับ
ขอบคุณค่ะ พักผ่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาตรวจซ้ำนะคะ